ปวดจนนอนไม่ได้นั่งไม่ได้อะไรไม่ได้เลยปวดมากไปไหนไม่ได้คือคำว่านอนเป็นผักอะไม่เกินจริงนะคะคำว่านอนเป็นผักนี่คือเป็นผักจริงๆทำอะไรไม่ได้เลย
เป็นการรอ
เที่ยงครึ่ง
สามชั่วโมงที่ทรมานมาก เหมือนยิ่งใกล้ผ่าแล้วยิ่งปวด
ดูสภาพ
มันโคตรปวดเลย
ห้องผ่าตัดทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มห้านาที ความรู้สึกตอนนี้เวียนหัว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบียร์ก็ตื่นเช้าอีกแล้วนะคะ
ร้อนไปไหม
วันนี้เป็นวันที่สิบสามนะทุกคนเดือนพฤษภาเนาะเดี๋ยววันนี้เบียร์จะ ไปผ่านะคะ ผ่าตัด
ไม่รู้จะได้ผ่าเปล่า
เออเออต้องไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ผ่าป่ะเพราะว่าต้องไปตรวจเลือดก่อนวันนี้ก็ตื่นเช้านะคะ เพราะว่าเบียร์รวบตึงวันนี้วันเดียวเลยถ้าทั้งตรวจทั้งตรวจเลือดทั้งตรวจร่างกายแล้วก็ผ่าตัดรวบตึงในวันเดียวเพราะจริงๆอะหมอเขาให้มาในวันพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่เขาจะให้มาแบบตั้งแต่เมื่อวานก็คือก่อนหนึ่งวันแล้วตรวจสุขภาพก่อนแล้วอีกวันนึงค่อยผ่านะคะแต่ว่าเบียร์ไม่อยากไปหลายรอบเพราะว่าโรงพยาบาลไม่อยู่ใกล้บ้านเนาะอยู่ ห่างจากบ้านนะคะแล้วก็ก็เลยรวบตึงวันเดียวทั้งตรวจเลือดตรวจสุขภาพในวันนี้วันเดียวเลยนะคะถ้าเกิดว่าผ่านนะตรวจเลือดตรวจร่างกายผ่านอะไรก็แล้วแต่ก็ผ่าบ่ายนี้เลยงดน้ำงดอาหารตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วก็ ผ่าเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเบียร์จะถ่ายเป็นคลิปนะคะอีกหนึ่ง อี พี แยกออกมานะคะเกี่ยวกับการผ่าตัดแล้วก็การดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยนะทุกคนแล้วก็การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดแล้วหลังผ่าตัดเจ็บไหมอะไรยังไงเป็นยังไงล่ะปกติจะอัพจะอัพแต่แบบศัลยกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ก็จะมาอัพ อัพคลิปเกี่ยวกับการ ผ่าตัดกระดูกสันหลังนะคะผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังปิ้นด้วยการเปิดแผลเล็กเลเซอร์นะคะไม่ได้ผ่าใหญ่ๆนะคะซึ่งเครื่องมืออะไรเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เทคโนโลยีในการผ่าตัดต่างๆสมัยนี้มันก็แผลเล็กนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะว่าแผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นเร็วโอกาสติดเชื้อน้อยอะไรอย่างนี้เขาว่ามาอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราจะมา ดูไปพร้อมๆกันนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตรีบดื่มกาแฟก่อนเพราะว่าตอนนี้มันหกโมงนะคะเป็นเวลากินจนถึงเจ็ดโมงแล้วก็งดน้ำงดอาหารยาวเลยนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเบียร์จะรีบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โรงพยาบาลเจาะน้ำเกลือเรียบร้อยตรวจเลือดเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรวจสุขภาพร่างกายต่างๆผ่านหมดทุกอย่างนะคะพร้อมที่จะผ่าได้ตอนนี้เบียร์ก็งดน้ำงดอาหารมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะแล้วก็จะเข้าห้องผ่าตัดประมาณบ่ายสามโมง เดี๋ยวเราจะทำเรื่องการแอดมิดแล้วก็ขึ้นไปบนห้องกันนะคะโอเคทุกคนตอนนี้คือปวดหลังมาก อ่าทุกคนตอนนี้อ่ะถอดแมสก่อน ขึ้นห้องพักแล้วนี่นี่ เดี๋ยวนะ อันนี้ ขึ้นมาบนห้องพักแล้วนะคะ ตอนนี้มัน อ่าสิบเอ็ดโมง ห้าสิบห้ายี่สิบสิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะคะสิบเอ็ดโมงสิบนาทีเบียร์จะผ่าประมาณบ่ายสามก็คือหมอล็อกคิวไว้ประมาณบ่ายสามของวันนี้นะคะก็คือต้องมีการเตรียมห้องผ่าตัดนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ โอเคค่ะ ก็คืออันนี้ก่อนที่เราจะผ่าตัดนู่นนี่นั่นเนาะเราก็จะต้องมีการ อาบน้ำแหละฆ่าเชื้อฟอกตัวเขาก็จะมีอะไรแบบนี้ให้ มันเป็นยาฆ่าเชื้ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้นะคะ คิวแบกสอง Clean Foam ก็น่าจะเป็นครีมอาบน้ำอะไรอย่างนี้แหละนะคะ ห้ามฟอกหน้าน่าจะแรงเอาเรื่องอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวให้พี่บิ๊กช่วยอาบนะคะ จริงๆพี่พยาบาลเขาก็ช่วยได้แหละ แต่เขินตูดลายนะคะ เดี๋ยวให้พี่บิ๊กช่วยดีกว่านะคะ ก็ จะมีชุด อันนี้สีเขียวแบบนี้คงจะเป็นชุดผ่าตัดเลยแหละ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบนี้เนาะ มันเป็นสีเขียวแล้วก็คลุมตัวยาวๆ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูว่ามันเป็นชุดยังไงนะทุกคน ตอนนี้คือเบียร์ปวดหลังมากนะ เบียร์ต้องเดินแบบหลังงออะหลังงอเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ไม่โคตรทรมานนะเนี่ยเดินแบบนี้ เดินแบบโคตรแก่เลย แล้วเวลานอนอะปวดหลังมาก เวลานอนอะ มันจะปวดหลัง แล้วเวลาเดิน มันจะปวดก้นแล้วก็ปวดขาเหมือนตะคริวจะกิน มันเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนโคตรทรมาน โอเค เดี๋ยวเบียร์อาบน้ำเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเดี๋ยว เอามาให้ดูว่ามันเป็นชุดยังไง นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องพักก่อน กลับกล้องแป๊บ ในห้องก็อุ้ยบรรยากาศดีนะ กระจกเขาจะกว้างๆแบบนี้นะ ห้องกว้างๆให้เราเห็นแบบวิวนี่นะเราจะได้ไม่ดูอึดอัดเนาะแล้วก็จะมีเตียงอะไรอย่างนี้ตรงนั้นก็จะมีเป็นแบบ อันนี้มันเป็นห้อง วี ไอ พี เดี่ยวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ห้องแบบ วี ไอ พี ใหญ่ มันจะมีห้อง วี ไอ พี ที่ใหญ่กว่านี้ มันจะเป็นสองห้องเชื่อมกันแต่เบียร์อยู่แค่นี้ไม่มีใครมาเยี่ยมหรอกนะคะ ไม่มีไม่มีใครรักนะ ก็อยู่กับสามีกับลูกก็ มีที่นอนของคนเฝ้าไข้อะจะเป็นพี่บิ๊กแหละ แล้วก็จะมีฟูกให้ มีทีวีให้ มีตู้เย็น มีตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ ถือว่าโอเคนะ ชอบตรงที่ว่ามีแสงจากหน้าต่างส่องเข้ามา เจ็บจะตายแล้วยังห่วงสวยห่วงแสง <laughs> ไม่กลัวนะทุกคน เอาจริงเบียร์เป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องผ่าตัด ไม่กลัว แต่ว่ากลัวตอนสวนฉี่เจ็บมาก อันนี้แหละคือที่กลัวนะ เดี๋ยว จะมีการสวนฉี่ บอกเลยว่ากลัวกว่าผ่าตัดอีกนะคะ อันนี้เป็นที่เจาะน้ำเกลือเจาะเลือดไป สายก็จะใหญ่ๆหน่อย เพราะว่ามันจะต้องเข้าห้องผ่าตัดใหญ่นะคะ แล้วก็ดมยาสลบนู่นนี่นั่นสายน้ำเกลือก็เลยจะใหญ่หน่อย อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ไป รอพี่บิ๊กไปอาบน้ำก่อนจ้า
ทำสองหนึ่งด้วยนะ
อ่ะเอาละเอาละ
ตอนนี้กี่โมงอะเที่ยงเป็นการรอ
เที่ยงครึ่ง
สามชั่วโมงที่ทรมานมากเหมือนยิ่งใกล้ผ่าแล้วยิ่งปวด
ดูสภาพดูสภาพการนอน
สภาพ
เป็นหมาเน่า
ดูเตียงด้วย
มัน <coughs> เวลามันเจ็บกระดูกสันหลังอ่ะมันนอนหงายก็ไม่ได้นอนตะแคงนอนอะไรก็คือไม่ได้มันเจ็บไปหมดเลย
อ้าวเดี๋ยวแล้วนี่ไม่ได้นอนตะแคงเหรอ
ตะแคงแต่ก็ตะแคงแบบแต่ว่ามันไม่ได้แบบชิลนะมันโคตรปวดเลยมันปวดมาก
ปวดกระดูก
แล้วเตีย ปวดกระดูกปวดมากแล้วแบบด้วยความที่มันทับเส้นประสาทอะพอเวลาที่เรานอนในท่าใดก็แล้วแต่ที่มันเหมือนมันไปเสียดสีกับเส้นประสาทอะมันจิ้ม
กดทับเขาเรียกกดทับ
เออมันไปกดทับแล้วไอ้ตัวนั้นมันบีบไปกดเส้นประสาทอะมันจะปวด <coughs> แล้วก็ร้อน มันเริ่มร้อนแล้วมันเหมือนกับด้วยความที่มันอักเสบมากๆอ่ะมันจะร้อนปวดร้อนเลยแต่พอเรากลับมานอนพลิกในท่าที่มันไม่ได้ปวดหลังอ่ะ
มันก็ไม่ได้ปวดมากอะฮะ
<coughs> เออมันก็จะโอเคคลายดีขึ้น
เฮ้ยภาพลักษณ์ไม่ดีไขมันโชว์
มันก็มีเมียงแต่เหนียงแล้วว่าปะ เมื่อกี้นี้ก็ อ่าที่ที่เบียร์เอาครีมอาบน้ำที่เป็นยาฆ่าเชื้อให้อ่ะนะคะให้ดูอะไปอาบน้ำแล้วให้พี่บิ๊กช่วยอาบน้ำให้แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดมันจะเป็นชุดยาวๆมันเป็นเหมือนเดทยาวๆยาวคลุมไปเลยมันน่าจะเอาชุดนี้แหละเข้าไปในห้องผ่าตัดแต่
ชุดยาวถึงตรงนี้
แล้วเปลี่ยนแล้วก็ชำแหละ
ใช่ใช่
เมื่อกี้อาบ
ชำแหละเลยเดี๋ยวชำแหละเลยเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้อาบน้ำเหมือนอาบน้ำช้างอ่ะ
โถ แบบน้ำชาย
นี่นี่เขาไม่ให้ถ่ายใช่ป่ะเขามีติดไว้ไม่ให้ถ่ายแล้วเราก็ขอถ่าย
เออ แล้วก็ขอถ่ายเพราะว่า
เราขอถ่ายแล้วเพราะเขาก็จะถ่ายเราเหมือนกัน
เขาก็จะถ่ายเบียร์เหมือน
เป็นเคสตัวอย่าง
ใช่เป็นเคสตัวอย่างในความที่อายุน้อยอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็เลยแบบขออนุญาตถ่ายเป็นเคสตัวอย่างให้หน่อยอะไรมาก็เลยบอกเขาไปว่าโอเคพี่ถ่ายได้แต่เบียร์ขอถ่ายด้วยนะเลยบอกเขาแบบนี้
อืม
<laughs> เดี๋ยวถ่ายลงช่องตัวเองด้วยก็เลยพี่เขาห้ามถ่ายนะทุกคนดูนะ
เนี่ยหันไปดูเทียบ
เออเขา เขาห้ามถ่าย
แต่นี่เราขออนุญาตแล้วนะ
อ่าอันนี้เรา เรา
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
พอแล้วพอเยอะเยอะเยอะอันนี้ก็คือเดี๋ยวขอขออนุญาตเขาแล้วแต่ว่าเราจะไม่ได้ถ่ายบุคลากรทางการแพทย์ของเขาเลยแต่เราจะ
ไม่มีถ่ายตอนผ่านะ
เราใช่ไม่ได้ถ่ายตอนผ่าแต่เราจะถ่ายตัวเราเองว่า
เพราะกูกูสลบ
เออ <laughs> เพราะว่าเราจะถามว่าเราจะอัปเดตว่าก่อนผ่าแล้วความปวดเราเป็นยังไงแล้ว
มาเล่าประสบการณ์ตอนหลับ
เออใช่แล้วหลังผ่าเป็นยังไงผ่านานอะไรเงี้ยเอาก็คือเป็น
อืม
เป็นการรีวิวการผ่าตัดกระดูกสันหลังไปในตัวด้วยความที่แบบปกติก็ถ่ายแต่แบบเอ้ยผ่านมผ่าจมูกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผ่าหลัง
เป็นซิลิโคน
เออเป็นซิลิโคนแล้วอันนี้
อัพหน้าใหม่
ใช่วันนี้เราก็แบบแหวกแนวนิดหนึ่งนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยว
แล้วก็ชาบู
เออ ตอนนี้เดี๋ยวหน้าบวมมากเลยถ่ายเยอะเลยอายเดี๋ยวขอ
อืม
ขอไปนอน
อาไกให้อ่ะ
ขอไปนอนปวดหลังต่อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวบ่ายสามเราจะผ่าแหละ
อืม
บ๊ายบาย
อืม อันนี้ก็ ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ กระดูกและหมอนรองกระดูกนะครับ นี่ อันนี้ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ อืม เนาะก็ให้ดูกันประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เจ้าของ กระดูกกับโครงกระดูกหนาว นะฮะเรียบร้อยมีโมฟงมอร์ฟีนนะเขาเรียกมอร์ฟีนปะน่าจะใช่น้ำเกลือ ก็เดี๋ยวให้พักผ่อนกันก่อนนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ไหวไหมเนี่ย งกแงกนะฮะโอเค พอละ bye bye
กี่โมงนะ
ตอนน่าจะประมาณสี่โมงถึงห้าโมงมันก็หนึ่งทุ่มนั่นแหละ
ทุ่ม ทุ่มนะออกจากห้องผ่าตัดทุ่มหนึ่งออกจากห้องผ่า
แต่แต่เข้าตอนประมาณบ่ายสามนะ
สี่โมงผ่าสี่โมงผ่าสี่โมงแล้วก็ออกจากห้องผ่าตัดทุ่มหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มห้านาที
สี่ทุ่มจริงนะคะเนี่ย
ตั้ง ตั้งแต่ออกออกจากห้องผ่าตัดมาอาการปวดไม่มีเลยอาการปวดหลังอะ
หายปวดเลยเหรอมะ
คำว่า อืมหายปวดเล้ยคำว่าตายแล้วเกิดใหม่มันมีจริงอะมันหายปวด
อู เห็นไหมที่บอกแล้วมันจะตุยแล้วเกิดใหม่
ใช่มันหายหายปวดเลยแล้วก็ คือยังไม่มีความรู้สึกปวดเลยแล้วก็แผลก็ยังไม่ปวดนะคะทุกคนตอนนี้
หายปวดคือแบบไม่มีรู้สึกอะไรเลยอะเหมือนปกติ
ปกติเลย
อู้
แล้วก็ไอตัวปลายปลายเท้าอ่ะที่มันชามากๆอะเนาะมันก็จะมีเจ็บๆนิดนึงมันน่าจะชามากจนมันเจ็บอะ
อ่ะ ขอหน่อย
เจ็บเหมือนเหมือนเป็นเหน็บแล้วมันก็เจ็บมากๆอะไรประมาณนั้นนะแต่ทนได้แต่ถ้าเรานอนอย่างเงี้ยเราก็แบบ
กินหน่อย
ไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคนแล้วเขาจะมียาให้ด้วยนะอันนั้นเป็นมอร์ฟีนนะเนาะ
ยาตัวไหน
ไอ้ที่หลอดใหญ่ๆหนูลองเดินไปดู
อ๋อ
นั่นน่ะมันจะเป็นมอร์ฟีน
น่าจะเป็นหลอดนี้นะคะ
ใช่ อ่ะอย่าไปไปอ่านชื่อนะเดี๋ยวคนรู้ว่าเป็นชื่ออยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่ตรงนั้นก็ได้แล้วก็
โอเคนี่เราปิดชื่อเราปิดชื่อ
เออ
ปิดชื่อแล้วนะ
ก็ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเราปวดอ่ะเราก็จะกดยาแก้ปวด
อ่ะ
แต่ว่าเบียร์ยังไม่ปวดเลยก็เลยยังไม่กดนะคะ
อ๋อกดอันนี้มันต้องกดเองเหรอ
ไม่มันจะมีสายให้กดอยู่แต่เราไม่ต้องกดหรอกถ้าเรายังไม่ปวด เดี๋ยวถ้ามาปวดมาจะให้หนูกดให้นะคะ แล้วก็ความรู้สึกตอนนี้เวียนหัวน่าจะเป็นจาก ฤทธิ์ยาที่อยู่ในห้องผ่าตัดอะไรเวลาที่ลุกขึ้นอ่ะเวียนหัวบ้านหมุนอะไรเงี้ย แล้วก็พี่พยาบาลเขาก็แบบพยายามให้ลุกไปฉี่แต่เขาช่วยนะเราไม่ในยี่สิบสี่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราห้ามลุกไปฉี่เอง
เขาประคอง
แล้วก็ห้ามเอาอันเนี้ยเอาเอาเบาะขึ้นห้ามยกหัวขึ้นคือทุกอย่างต้อง
ต้องนอนราบหมดเลย
นอนราบหมดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วถ้าลุกไปเข้าห้องน้ำเนี้ยเขาจะมี support หลังให้ support ให้เราแล้วเราก็
มันจะเป็นแผ่นให้เลยอ่ะ
ใช่พี่เขาจะพยุงเราไปฉี่เสร็จแล้วเราออกมาเราก็ถอดแผ่นนั้นออกแล้วเราก็นอน ซึ่งในตอนที่เรานอนทั้งคืนเนี่ยถ้าเราอยากจะพลิกเราก็ให้พี่เขามาช่วยพลิกตัวเราได้ ซ้ายขวาแล้วก็นอนหงายแบบนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในท่าหลังตรงที่สุด แต่มันไม่เจ็บเลยนะทุกคนหน้าเหมือนเจ็บนะไม่ใช่ไฟมันแสบตาแล้วก็ง่วงแล้วก็
ให้ปิดให้เบาไฟให้ไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยปิดก็ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก่อนเนาะ
อืม
โอเค ก็สี่ทุ่มห้านาทีอาการประมาณนี้นะคะไม่
อ๋อเดี๋ยวเลือดไหลออกมาด้วย
นะไม่ไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้แหละแต่ไม่มีอะไร
อ๋อ
ถือว่าโอเคมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา
ตอนนี้หายเจ็บเลยเนาะ
หายเจ็บเลย
โอเค
แล้วก็ยังไม่มีอาการเจ็บแผลนะคะอาจจะเพราะว่า เอ่อเห็นพี่เขา
เพิ่งทำเปล่า
อุ้ยทำไมมันเลื่อนอ่ะปฏิปิใช่ไหมหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้วก็บล็อกหลังรู้สึกเหมือนจะมีการบล็อกหลังด้วยนะเห็นพี่เขาบอกใช่แต่มันก็เลยทำให้ยังไม่เจ็บนะคะ
มีบล็อกหลังด้วย
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะมีอาการเจ็บแผลหรือปวดหลังหรืออะไรอาการอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้ดูแต่เช้าเลยเนาะ เตรียมตัวนะคะตากล้อง
เจ็ด
สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆพี่ๆวันนี้ ก็ กี่ชั่วโมงแล้วล่ะ สิบเมื่อคืนวานมาผ่าตัดเอกออกมาประมาณทุ่มหนึ่งนะตี้เนาะ ก็ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ข้าวมื้อแรก จริงๆเมื่อวานน่ะหลังออกจากออกจากห้องผ่าตัดเขาก็มีข้าวให้แล้วนะ แต่ว่าเบียร์ไม่ได้ลุกมากินนะคะ เป็นข้าวต้มเป็นโจ๊กอะไรเงี้ย เบียร์ไม่ได้ลุกมากินเพราะว่ามันเวียนหัวมากเลย ตอนนี้ก็ยังเวียนหัวอยู่นะคะ แต่ก็ต้องฝืนกินหน่อยเพราะมันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนะคะ นี่เบียร์จะบอกอะไรให้ว่าหลังจากที่เบียร์ผ่าตัดด้วยเทคนิคการเลเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เบียร์ยัง ไม่ปวดเลยอะตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดคือยังไม่ปวด ไม่ปวดทั้งแผลแล้วก็อาการปวดหมอนรองกระดูกสันหลังอะที่มันปิ้นออกมาก็คือหายไปเลยทุกคนไม่ปวดยังไม่ปวดเลยอะนอนหลับได้สบายมากเนี่ยไอ้มอร์ฟีนใช่ไหมไอ้ตรงที่เขาให้มาเนี่ยเบียร์ยังไม่ได้กดเลยนะคะจนป่านนี้นะเพราะว่ามันไม่ปวดเลย แต่มีติดอยู่อย่างเดียวก็คือเบียร์จะ อ่า เข้าห้องน้ำนะคะยังถ่ายเบาเองยังยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหมอบอกว่าการที่เราไปเข้าห้องผ่าตัดแล้วเรา หน้าบล็อกหลังหรือฉีดยาชาเอ้ยยาสลบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาบอกว่ามันจะทำให้ระบบด้านล่างของเรามันทำงานไม่เต็มที่นะคะก็คือระบบพวกท่อปัสสาวะพวกท่ออุจจาระอะไรเงี้ยเนาะเบียร์ก็เลยยัง โอ้ยหัวก็เลยยังถ่ายเบายังไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะแต่พี่เขาก็พยายามพยุงพาเข้าห้องน้ำตลอดเลยเมื่อกี้ก็ให้พี่เขาช่วยพยุงเพราะว่าเวียนหัวแบบเวียนจริงๆนะเวียนแบบ ภาพแบบเบลอไปหมดเลยดูดิยังมีอารมณ์มาถ่ายคลิปนะเพราะว่าอยากจะอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะในการเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูจริงๆนะคะว่าอาการเป็นไงและรักษายังไงเนาะซึ่งโดยปกตินะเอออันนี้คุณหมอเขาบอกเบียร์นะเบียร์เป็นข้อที่ แอล ห้า เอส หนึ่ง นี่แหละหรืออะไรเขาเขาเขียนไว้เบียร์ลืมเดี๋ยวเบียร์ลองดูแล้วเดี๋ยวใส่เป็นข้อความให้แล้วกันเนาะข้อที่แบบเป็นอ่ะมันเป็นข้อสุดท้ายที่เอาไว้รับน้ำหนักอยู่ด้านล่างสุดหรือข้อสุดท้ายด้านล่างเลยเนาะพอมันเป็นแล้วอ่ะตรงเนี้ยหมอบอกว่ามันจะอยู่ลึกมากแล้วมันก็จะแบบกายภาพบำบัดไม่ถึงแล้วก็ไม่หายในกรณีที่ของเบียร์เนี่ยคือเป็นหนักมากแล้วก็คือบริเวณเส้นประสาทอ่ะเดี๋ยวเบียร์จะขึ้นรูปให้ดูนะเดี๋ยวจะไปเอาวิดีโอ เอ็ม อาร์ ไอ ที่บ้านนะให้ดูว่ามันมันดำไปหมดแล้วนะคะข้างฝั่งซ้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นมันหนักมากมันจึงไม่สามารถที่จะทำกายภาพบำบัดให้หายได้นะคะต้องผ่าตัดทางเดียวเลยนะคะแล้วซึ่งอาเบียร์เจ็บมือจัง เอาไว้อย่างนี้ได้ไหม อืมเห็นไหมเขาจะได้เมาส์มอยกันไปด้วย อืมประมาณนี้แล้วซึ่งการ รักษาทางเดียวที่สามารถทำให้หายได้เลยก็คือการ ผ่าตัด แล้วเบียร์ผ่าตัดแบบเทคนิคการเปิดแผลเล็กแล้วก็ใช้เลเซอร์เอาเพราะฉะนั้นอะระยะเวลาในการรักษาตัวมันจะน้อยมากแล้วก็ไม่เจ็บนะคะแล้วด้วยความที่เบียร์อายุน้อยอยู่ มันก็เลยค่อนข้างที่จะฟื้นตัวได้เร็วมากนะคะ อืม นั่นแหละประมาณนั้นนะคะทุกคน การเป็นโรคนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้สูงอายุอย่างเดียวนะคะ เด็กวัยรุ่นก็สามารถเป็นได้ อย่างเบียร์เนี่ย ทางโรงพยาบาลก็ขอถ่ายเป็นคลิปเป็นวิทยาทานนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่อายุน้อยมากใช้ชีวิตอะไรยังไงทำไมถึงทำให้ตัวเองเป็นหนักได้ขนาดนี้นะคะ อะไรประมาณนั้นแหละนะ ก็คือเดี๋ยวจะรีวิวทั้งทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางช่องทางส่วนตัวของเบียร์เองเลยด้วยนะคะอ่าไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ชีวิตยังไงก็อยากให้เพื่อนๆ save ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการใส่รองเท้าส้นสูง หรือว่าน้ำหนักตัวยกของหนักอะไรก็แล้วแต่อุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆ ถ้าเกิดว่ามันเป็นนะคะ มันสามารถ เป็นได้เลยอุบัติเหตุอะนะคะทุกคนนะ แต่มันรักษาหายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มเป็นตั้งแต่แรกๆให้รีบหาหมอ แล้วก็ลองทำกายภาพบำบัดให้เร็วที่สุดนะคะ อย่างของเบียร์เนี่ยมันไม่ทันแล้ว มันเป็นหนัก มันเป็นมานานแล้ว มันเป็นตอนแรกเราก็คิดว่าเราเป็นแค่อาการปวดหลังธรรมดา ตั้งแต่ปี หกห้า เอ้ย ปีหกหก จนปีเข้าปีหกเจ็ดนะ มันเดี้ยงเลยค่ะ มันไปใช้เวลาแค่สี่เดือน เส้นประสาทไม่เหลือดำเลยมันทับออกมาจนเป็นแบบดำหมดเลยอะนะคะ อืม ประมาณนั้นแหละทุกคน แล้วตอนนี้เบียร์ก็เหมือนได้ตุยเย่สบายเฮแล้วก็เกิดมาใหม่นะคะ เพราะว่ามันไม่เจ็บเลยทุกคน รู้รู้งี้ทำมาตั้งนานแล้วคือทรมานมากโดยเฉพาะเมื่อวานอะนอนขดเป็นกุ้งนอนไม่ได้เลยนะคะ แล้วยิ่งแบบมันเป็นแค่การรอเข้าห้องผ่าตัด สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ มันเป็นการรอเหมือนนานมากนะคะทุกคน ใช่ แล้วก็ผ่าเสร็จแล้วก็คืออุ๊ยสบายโล่งเลยนะคะ เป็นการผ่าแบบดมยาสลบด้วยนะคะทุกคน แป๊บเดียวตื่นมาก็คือแบบ เหมือนทำหน้าอกแหละ <laughs> ก็คือเจ็บคอ คอแห้งหิวน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ นิดหน่อยนะคะ แล้วพอสอง สองชั่วโมง สามชั่วโมง อาการเหล่านั้นก็คือหายไป ตอนนี้ก็จะมีความคอแห้งนิดหน่อย แล้วก็เสียงก็จะแหบๆเนาะ นอกนั้นไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นักกายภาพบำบัดก็จะเข้ามานะคะ สอนเวลาลุกเวลาเดินเนี่ย เขาก็จะมี support แบบนี้ให้ ทำไมต้องใส่ support ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึง ก็คือเวลาที่เบียร์ลุกยืน เดิน นั่ง เบียร์ต้องใส่ support แบบนี้ไว้ตลอดนะคะ ในช่วงนี้ แต่แต่ว่าเวลานอนก็คือต้องถอดออกเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตกินข้าวเช้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆนะคะ ช่วงตอนนี้ยังไม่ปวด เรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ในวันนี้เนาะ ช่วง สี่โมงเย็นนะคะ ก็เกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่ผ่านะคะ เกือบจะหนึ่งวันแล้ววันนี้จะมาอัปเดตให้ดูทุกคน เมื่อเช้านี้นะคะ นักกายภาพบำบัดเขาก็มาพาเบียร์เดินแล้วนะคะ แล้วซึ่งจริงๆอ่ะเบียร์ก็เดินได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็คือที่บอกว่าผ่าเสร็จแล้วก็คือเข้าไปเข้าห้องน้ำไปฉี่อะไรก็เดินได้ตั้งแต่เมื่อคืนเลย เดี๋ยวเบียร์จะเดินให้ดูเพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่เบียร์ก่อนที่เบียร์จะผ่าเบียร์เดินกระเพกกระเพกใช่ปะนี่เดี๋ยวตั้งกล้องตั้งกล้องแป๊บ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะทุกคนก็จะแบบตั้งไปเรื่อย เมื่อวานเนี้ยเบียร์ทำหลังตรงแบบนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะ เมื่อวานเดินแบบนี้ไม่ได้นะ หลังตรงแบบนี้ไม่ได้นี่คือแบบสามารถเดินได้อะไรได้ เดินได้ปกติเลย แต่ว่าต้องทำช้าๆนะคะ ยังทำเร็วไม่ได้ แล้วก็คงจะต้องปรับความเร็วของตัวเองลงไปเลยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ทำทุกอย่างก็จะต้องแบบช้าลงเลย แล้วก็ระวังเลยนะคะ เพราะว่าหมอนรองกระดูกนะคะ คุณหมอเขาบอกว่าเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในข้อนั้น เพราะว่ามันอักเสบเยอะ มันปลิ้นออกมาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่อยู่ในกระดูกข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปเบนต้องเป็นคนที่ระมัดระวังมาก ซึ่งยากอยู่ แต่เดี๋ยวก็จะพยายามมืดเนาะ มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะ เดี๋ยวเดินให้ดูนะ เดินได้แบบ อันนี้เดินอยู่ในที่แคบๆนะคะ เดินอยู่ในบริเวณสั้นๆ แต่ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าเมื่อวานอะเบียร์หลังค่อมเลยนะ แล้ววันนี้เบียร์หลังตรงได้แล้วเนี่ย เบียร์ก็จะใส่อันนี้พยุงหลังไว้ แผลเล็กนิดเดียวเองนะทุกคนเนี่ย แผลแค่นี้เอง เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ แผลเล็กมาก เล็กนิดเดียว แล้ว แล้วไม่เจ็บเลยอะ ไม่เจ็บแผลเลย แต่ว่าตอนที่เดินอะ เมื่อเช้าหมอพาเดิน อ่า หมอกายภาพเนาะ พาเดินจากตรงนี้ไปจนถึงเคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ เวลาที่เดิน ก็เนี่ยเดินช้าๆแบบนี้แหละ แล้วก็ตอนเดินอะจะมีตึงแผลแค่นิดเดียวเลย นิดเดียวเท่านั้นเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเอาน้ำเกลือออกแล้วนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ นี่ได้อาบน้ำแล้วคือโล่งมาก โล่งมาก มันเป็นอะไรที่แฮปปี้มากนะคะ ที่แบบจากที่แบบว่าไม่ได้นอนแบบหลับสบายๆแบบนี้มา โอ้โห หลายเดือนมากนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่แล้วนี่ก็คือได้หลับนอนจนหน้าบวมทุกคนคิดดู นี่ ก็เวลามานั่งเนาะ เบียร์ก็ค่อยๆนั่งแบบนี้ เวลาที่เรานั่งเนาะ ไม่รู้จะเห็นไหม <laughs> ก็คือค่อยๆนั่งแล้วก็ขยับตูดเข้าซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ แล้วก็นี่นั่ง ก็ก่อนที่เราจะลุกนะ แล้วก็งอข้อเท้าแบบนี้เนาะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ ยี่สิบ ครั้งนะคะ จากนั้นก็ขาลง แล้วก็เตะขึ้นไปแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ทำแบบนี้นะคะ ข้างละสิบครั้งเนาะ แล้วก็คือเราก็จะนั่งอยู่แบบนี้ สภาพสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเบียร์อาการเวียนหัวก็เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเวียนหัวหนักมากเลยตั้งแต่เมื่อคืน ก็ดีละ ความดงความดันอะไรเบียร์กลับมาเป็นปกติละ ส่วนเรื่องแผลก็คือดีเลยไม่เจ็บ หลังก็คือไม่เจ็บเลยนะคะ ที่นี่โอเคมากเบียร์ happy มากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอาการกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าในวันต่อๆไปอ่ะจะเป็นยังไงเนาะ และเนี่ยก็คือเบียร์มีแอบขอคลิปนะคะ การผ่าตัดในห้องผ่าตัดมาด้วยนะคะ คุณหมอเขาถามว่าจะเอาไปลงคอนเทนต์ไหมเออแล้วก็อ่ะเดี๋ยวขอคุณหมอหน่อยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะ ตอนที่ผ่าเนาะมันทำกันยังไงอะไรเงี้ย เป็นการเลเซอร์ไม่น่ากลัวค่ะ เลเซอร์เล็กๆเองนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวเร็วมากนะคะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยาวอยู่นะ เดี๋ยวเบียร์จะต่ออีกเป็น อี พี ถัดไปแล้วกันเนาะว่า เอ่อ เป็นยังไงกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วใช้ชีวิตอะไรยังไงเนาะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้เบียร์ขอคัดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคิดว่าวันพรุ่งนี้เบียร์ก็น่าจะได้กลับบ้านแหละนะคะ เพราะว่าอาการดีขึ้นมากๆเลย คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงจะได้กลับบ้านแน่นอนนะคะ โอเค ก็ฝากไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมีอาการนะคิดว่ามีอาการเป็นแบบหมอนรองกระดูกสันหลังสันหลังปิ้นหรือมีอะไรแบบนี้อย่าปล่อยไว้ให้ไป เอ็ม อาร์ ไอ ดูให้ชัวร์นะคะ เพราะว่ามันปวดมากในชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ปวดอะไรขนาดนี้ปวดจนนอนไม่ได้นั่งไม่ได้อะไรไม่ได้เลยปวดมาก ไปไหนไม่ได้คือคำว่านอนเป็นผักอะไม่เกินจริงนะคะคำว่านอนเป็นผักนี่คือเป็นผักจริงๆทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่บ้านเบียร์ก็ให้พี่บิ๊กไปหาเตียงให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะทำการถ่ายคลิปให้เพื่อนดูว่าเบียร์กลับบ้านไปเบียร์ไปนอนเตียงแบบไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เตียงที่บ้านที่นอนอยู่มันเป็นเตียงที่ค่อนข้างนุ่ม มันไม่ตอบโจทย์กับคนที่เพิ่งผ่าตัดหลังมา อันนี้ก็คือปรึกษานักกายภาพเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำการ เอ่อเสริมเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ topper ใช่ปะแต่จะเอาแบบที่มันเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งผ่าตัดหลังมานะคะ เบียร์ก็จะนอน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเบียร์ใช้แบบไหนนะคะ แล้วก็กะว่าจะต้องซื้ออะไรอีกหลายอย่างเกี่ยวกับหลังนะคะ ที่แน่ๆเลยก็คือเอ่อไอเนี่ย สาย ตัวตัวรัดเอวนะคะ อันนี้ที่โรงพยาบาลเขาก็มีนะคะ เบียร์ผ่าอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์นะคะ ทุกคน ตรงนี้เขาจะมีคลินิกพิเศษสำหรับกระดูกสันหลัง เบียร์ผ่ากับคุณหมอทีนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปคุณหมอไว้ให้นะคะ เบียร์ผ่ากับคุณหมอท่านนี้เลย ซึ่ง ทั้งโรงพยาบาลอะสิบคะแนนเต็มก็คือให้สิบคะแนนเต็มนะคะ ไม่หักอะไรเลยนะคะ ดีทุกอย่างสะอาด แล้วก็ บริการแบบ เป็นกันเองทุกแผนกทุกที่เลยนะคะ คือโอเคมากเพื่อนๆต้องลองลองมาดูนะคะ ลองมาใช้บริการที่นี่ดู แล้วก็ราคาเรื่องราคาในการผ่าตัดก็ไม่ค่อยแรงนะคะ ถือว่าถือว่าถูกอยู่แหละสำหรับเบียร์นะ ถ้าใครมีประกันก็คือแทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แต่ว่าประกันของเบียร์เบียร์ทำไว้น้อยนะคะ เนื่องคิดว่าก็เพราะว่าอายุน้อยนี่แหละ ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ เป็นไงล่ะ เป็นโรคแบบโอ้ค่าใช้จ่าย จริงๆโรคนี้มันเป็นโรคที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะว่าค่าผ่าตัดมันแพง แต่ถ้าใครที่มีประกันก็ ก็จะดีหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครงบประกันน้อยเหมือนเบียร์เนี่ย มาผ่าที่นี่เลย มาทำที่นี่เลย มัน work มากนะคะ ไม่แพงเท่าไหร่นะคะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านเราจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวถ้าได้คลิปจากคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะทุกคน แล้วเดี๋ยวในตอนตอนที่เราลงคลิปอะคลิปผ่าตัดอะเดี๋ยวจะเล่าด้วยว่าตอนผ่าตัดเรารู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างนี้เนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอันนี้น่าจะยาวมากแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่โรงพยาบาลนะคะ ในการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังปิ้นนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ห้องน้ำที่นี่ใหญ่มากเลยนะทุกคน รีวิวยันห้องน้ำเนี่ย อืม บริเวณนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ เดี๋ยว เบียร์จะอาบน้ำแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงนะคะ อ่า อาบน้ำก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูคลิปต่อๆไป อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เป็นวิทยาทาน ตอนนี้เบียร์ เดินได้สบายมากเลย แต่ก็ยังเดินช้าๆอยู่นะคะ เพราะว่ากลัวเจ็บ กลัวเจ็บแผลแหละ <laughs> แต่จริงๆมันไม่ได้เจ็บมากนะคะ มันก็คือแค่ความเป็นแผล แต่เราก็รีบอาบรีบทำนะคะ แล้วก็จะถอด support bra อันนี้ออกเนาะ ไม่ใช่ support bra สิ ไม่ได้ทำหน้าอก <laughs> ถอดอันนี้ออก แล้วก็อาบน้ำรีบอาบน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้าน